โอเคมาสวัสดีทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวรถกันครับ ก็รถที่เพิ่งได้มาใหม่ก็ประมาณ สามสี่ วันนี่แหละ เดี๋ยวเรามารีวิวว่ามีฟังก์ชันอะไรให้กันมาบ้างครับผม ก็รถที่จะมารีวิววันนี้ก็เป็น Yaris นะครับ รุ่น ห้า ประตูเนาะก็เป็นตัวครบรอบ หกสิบ ปี เดี๋ยวจะไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ภายนอกกันก่อนเลยดีกว่าเริ่มดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนครับ ก็มี ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ครับ แล้วก็มี ไฟตัดหมอกมาให้ครับ แล้วก็มี ยางครับเป็นล้อแม็กเนาะ แต่ว่าเป็นสีเทาค่อนข้างขัดใจนิดนึง ส่วนตัวชอบ ลายที่มันเป็นรุ่นสปอร์ตมากกว่าครับสำหรับยาง แล้วก็มีโลโก้ หกสิบ ปีมาให้ครับ ก็ตัวนี้เป็นสี ขาวมุกหลังคาดำนะครับสำหรับ Yaris ครบรอบ หกสิบ ปี ก็ด้านหลังครับ ถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายด้านหลังนะครับ ก็เป็น มีครีบฉลามมาให้ ก็ระบบนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์ครับ ก็ตอนไปรับรถก็มีกุญแจให้สองดอกนะ ก็เป็น เป็นระบบ push start ครับ ก็มีกุญแจ นี่เป็นกุญแจสำรองครับ เวลาแบตหมดเนาะ ระบบนี้ครับ ไม่ต้องใช้อะไรครับ มาถึงก็ มันจะมีตุ่มอยู่ด้านล่างตรงนี้ ก็มี กล้องมองถอยหลังครับ แล้วก็กล้องบันทึก ด้านหลังให้ด้านในนะ การเปิดครับก็จะมีปุ่มอยู่ตรงใต้นี้ นี่ครับ แล้วก็ยกขึ้นเลย ยกขึ้นนะก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะเนี่ย ก็มีที่เก็บค่อนข้างเยอะครับ ตรงนี้ก็สามารถเอาออกพับเก็บได้นะ เป็นที่บังม่านบังสายตา ด้านล่างก็จะมี ที่รองถาดรองนะ ถาดรองท้ายของ Toyota แถมมาให้ แล้วก็มี ที่ปะยางฉุกเฉินครับอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็สามารถเอาออกได้นะเนี่ย แค่ยกออกครับ ก็นี่เป็นด้านหลังคร่าวๆเนาะ ก็การพับเบาะก็พับได้หกสิบสี่สิบครับตัวนี้ ก็แกะปลดสายเบลต์ก่อน แล้วก็นี่เห็นไหม จะมีสลักอยู่ตรงนี้ กดสลักครับ แล้วก็ดันเบาะไปด้านหน้า พับได้ครึ่งหนึ่งอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พับก็ได้ แต่ถ้าจะกลับมาใช้งานปกติก็แค่ดึงกลับมาครับ อย่าลืมเอาสายเบลต์ไว้ด้านหน้าด้วย โอเคเนาะก็คร่าวๆด้านหลังก็จะประมาณนี้นะนี่อันนี้ก็เป็น กล้องบันทึกหลังที่แถมมาให้กับรุ่นนี้เลย เดี๋ยวปิดก่อน การปิดก็นี่ จะมีที่จับตรงนี้ครับปิด แค่นี้ก็รุ่นนี้ยังไม่กดเปิดด้านหลังก็มันยังไม่ได้ เปิดให้สี่ประตูให้นะก็ต้องมากดเปิดตรงนี้ก่อน ต้องดังสองทีตึ๊ดๆครับมันถึงจะ เปิดด้านหลังให้ อันนี้ก็เป็นเบาะด้านหลังครับก็ตัดด้วยสีเบจ ยังไม่มีสัญลักษณ์โลโก้หกสิบปีนะครับก็ค่อนข้างกว้างเบาะ ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะ นั่งได้สามคนครับแล้วก็มี เข็มขัดนิรภัยให้สามจุดเหมือนกันคน ขวาคนแต่คนกลางนี่ค่อนข้างจะแคบนิดนึง แต่ถ้าคนตัวไม่ใหญ่มากก็ไม่ได้มีปัญหาครับ สำหรับ ดีไซน์ ภายใน ผมก็มองว่าเออก็ใช้ได้เหมือนกัน นี่ที่ติดของคนด้านข้างด้านข้างแล้วนี่เป็นของคนด้านกลางครับ นี่เห็นไหมก็ เป็นรถสำหรับโดยสารห้าที่นั่งครับก็ด้านหลังก็มีลำโพง ตรงประตูตรงนี้ ตรงนี้สองด้าน แล้วก็มีระบบ Children Lock อยู่ตรงขอบประตูครับทั้งสองด้านเลย โอเคอันนี้ก็เป็นด้านหลังคร่าวๆไปเนาะก็มีไฟที่ห้องโดยสารสองจุดครับมีตรง กลางกับด้านหน้าเลยโอเคเดี๋ยวไปดูตรง คอนโซลหน้ากันเลยโอเคก่อนจะไปพูดถึงเรื่องอื่นเนาะ เดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องอ่าของแถมของ รถที่มากับรถเนาะของแถมคร่าวๆรถที่ผมไปเอามาก็เป็นของ แอด United พระรามหกเนาะก็จะมี ของแถมที่เขาให้มาก็จะมีฟิล์ม ประกันภัยแล้วก็ ของแถมอีกนิดหน่อยถาดท้ายอะไรพวกนั้นมากับ Toyota แล้วเนาะก็จะมีที่แถมนอกจากนั้นก็จะมีนี่ครับ ที่หุ้ม belt ของ Toyota สีแดงก็สวยนะ แล้วก็ ถังขยะใช้ภายในรถครับ แล้วก็อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นม่านบังแดดแหละ เป็นม่านบังแดดครับที่เขาบอกมาว่าเป็นของแถมแต่ผมก็ยังไม่ได้แกะใช้งานเลยแล้วก็ที่สำคัญครับก็มีน้ำหอมให้มาด้วยหนึ่งขวด เดี๋ยวเรามาแกะน้ำหอมกันคลิปนี้เลยดีกว่า น้ำหอมที่แถมมาครับก็เป็นกลิ่นเบลล่าใช่ไหมน่าจะใช่แหละ จริงๆก็ต้องเปิดอย่างแต่ยังไม่เปิดดีกว่าวันนี้ก็ยังไม่ใช้งานเนาะโอเคมาดูระบบภายในคร่าวๆกันก่อนครับ มาเริ่มกันที่ฝั่งคนขับครับ วันนี้ก็แสงไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวขอเปิดนิดนึง ก็ตรงนี้เป็น ตัวนี้เป็นระบบพับกระจกครับสองตัวนี้ ถ้าอยากให้พับก็กดลงมันก็พับให้แต่ถ้า สตาร์ทถ้าเปิดใช้งานระบบไฟฟ้ามันก็เปิดออกมันก็จะกางตรงนี้ออก เดี๋ยวทดสอบให้ดูเลยดีกว่า ตอนนี้พับอยู่นะ เดี๋ยว เปิดใช้ระบบไฟฟ้าก่อน นี่ ก็กดสองทีนะ ระบบไฟฟ้าจะเปิดใช้งานเห็นไหม เดี๋ยวตอนนี้มันอยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะกดให้มันพับออก นี่ นี่มันก็จะใช้งานปกติเวลาเราจอดมันก็มีข้อดีที่ว่าเราจะพับเก็บไม่ต้องใช้มือพับอ่ะ มันก็พับให้ทั้งสองด้านเลยแบบนี้ โอเค ตรงนี้ก็ เป็นสวิตช์ครับปรับ กระจกทั่วไปเหมือนรถหลายๆรุ่นที่ผ่านมาก็ โยกไปทางซ้ายแล้วก็เลื่อนตามทิศทางที่เราอยากให้กระจกไป ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกล็อกกระจกเนาะ อันนี้เป็นล็อกประตูรถแล้วก็ปลดล็อก ก็ระบบนี้ก็จะมี กระจก สี่ด้านเลยก็จะมีออโต้แค่คนขับที่เหลือก็ต้องเป็นกดแบบ manual ครับผม รถรุ่นนี้ให้ push start มาแล้วนะครับ push start ของรุ่นนี้ก็ ต้องเหยียบเบรกก่อนก็รถโตโยต้าใช้งานง่ายเข้ามานั่งปุ๊บเหยียบเบรกกดปุ่ม start start ติดได้เลย ครับ โอเคเดี๋ยวให้แสงเข้ามาก่อน ด้านล่างครับ ด้านล่างก็จะมี เตือนออกนอกเลนครับเวลาเราจะออกนอกเลนมันก็ดังติ๊ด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 พวกนั้นเนาะ แล้วก็มีการล้อหมุนฟรี แล้วก็อันนี้อ่ารถ ดับเองเวลาเราจอดถ้าไม่ชอบก็สตาร์ทรถเสร็จแล้วก็กดปิดได้เลยกดทีเดียวนะ แต่อันนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนครับที่มีให้มีให้เฉพาะ Sport Premium เนาะ ตัวนี้ก็จะมีที่เก็บของเก็บสัมภาระเนาะ นิดๆหน่อยๆตรงข้างล่างครับก็เป็นเปิดฝากระโปรงหน้าครับแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ที่เท้าคนขับนะ รุ่นนี้ก็เป็นระบบออโต้ครับ มีแอร์ครับตรงนี้แล้วก็มีลำโพงด้านหน้าซ้ายขวาที่ประตูเนาะแล้วก็มีลำโพงตรงด้านหน้าก็ลำโพงรวมเบ็ดเสร็จก็เป็นหกลูกครับสำหรับรุ่นนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบควบคุมของจอด้านในตรงนี้นะถ้าฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็เป็นควบคุมเครื่องเสียงตรงหน้าจอทัชสกรีน นี่ ก็จะมี โหมดที่ปรับได้เพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้ก็เป็นรับโทรศัพท์ เนาะ คร่าวๆก็อันนี้ก็ดู มี อันนี้ก็น้ำมันเกจน้ำมันอยู่นี่เห็นไหมประตูฝั่งขวามันขึ้นแจ้งเตือนเลยว่ายังล็อกไม่สนิทเพราะว่าผมปิดเฉยๆไม่ได้ปิดให้มันล็อกเนาะตรงนี้ก็เป็นระบบแอร์ครับแอร์ซ้ายขวานี้ถ้า ถ้าไม่อยากให้มันอยากให้ปิดก็ดันไปขวาสุดเลย ดันปิดไป มันก็จะเป็นปิดเนาะถ้าดันไปชิดขวาฝั่งซ้ายก็ดันไปชิดซ้ายครับก็มีแอร์ตรงกลางครับอันนี้ก็เป็นแอร์ออโต้นะอันนี้ไฟฉุกเฉินเนาะแล้วก็เปิด ต้องเปิดตรงนี้ ตอนผม ก่อนจะดับเครื่องผมก็ปิดทุกครั้ง สำหรับแอร์ถ้าจะเปิดก็กดออโต้มันก็เปิดทำงาน นี่ ถ้าไฟเขียวสองอันขึ้นก็คือมันทำความเย็น นี่ครับก็ตอนนี้ระบบแอร์ทำงานแล้ว ก็เป็นแอร์ออโต้ครับก็อันนี้ ระบบทัชสกรีนครับ นี่ เราจะเชื่อมต่อแบบไหนบลูทูธวิทยุ ยู เอส บี ครับสาย ยู เอส บี ผมไม่ได้เอามานะผมเคยใช้กับระบบที่เป็น Apple CarPlay ละก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยล่ะเวลาฟังเพลงไปด้วยได้แล้วก็ให้เขานำทางไปด้วยได้ครับสำหรับ Apple CarPlay ก็ถือว่าดีเหมือนกันอันนี้ก็เป็น ช่อพวงมาลัยที่ไหว้ตอนรับรถมาเดี๋ยววันนี้ก็ครบสามวันแล้วเดี๋ยวผมจะเอาออกละวันนี้ กระจกตรงด้านบนนี้ก็เป็นตัดแสงออโต้นะตัวนี้ ก็ถือว่าดีที่มาให้ในรุ่น Sport Premium แล้วก็มีกล้องบันทึก ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังแถมมาในเซตเลยฝั่งคนขับครับก็จะมีเป็น คอนโซล เนาะก็มีที่เก็บช่องเล็กกับช่องใหญ่ ก็ไว้เก็บเอกสารอะไรนิดนิดหน่อยๆแล้วก็ตรง กลางครับก็มี ที่ยึด อันนี้เป็นที่ ชาร์จไฟเนาะที่เสียบจุดบุหรี่แหละ แล้วก็มีที่เก็บ ของตรงกลางนี้อีกนิดหน่อยก็เก็บมาได้ไม่เยอะมากแล้วก็ตรงเบาะครับก็เป็นเบาะหนังนะ ก็ มีสกรีนโลโก้หกสิบปีของ Toyota กันด้วย ก็ตอนนี้รถรุ่นนี้สามารถปรับเป็น Eco Mode อะไรได้ด้วยตอนนี้ผมใช้ Eco มาก็ หลังจากใช้มาก็รู้สึกว่าเออเวลาเหยียบนี่จังหวะมันจะหน่วงๆนิดนึงมันจะไม่ได้วิ่งปึ๊ดปัดแต่ก็เวลาขึ้นสักแปดสิบนี่มันก็เออเริ่มติดเท้าครับ พวงมาลัยก็ไม่ได้เบาจนถึงขั้นน่าเกลียดเนาะ โอเค นี่นี่ก็เป็นคร่าวๆครับของรถรุ่นเราแล้วก็มีนี่ม่านบังแดดครับด้านบนให้ นี่ก็ไปเจอมาเนาะ แล้วก็มีกระจกให้ครับทั้งสองด้านเลย ทั้งคนขับแล้วก็ ด้านข้างเลยครับ ก็ระบบนิรภัยของตัวนี้ก็มี เจ็ดตำแหน่งครับนี่มันจะเขียนอยู่แอร์แบ็กมีตรงคนขับสองด้านครับ แล้วก็ตรงหัวเข่าแต่ผมจำไม่ได้หรอกว่าอยู่ตรงไหนบ้างครับ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยเหมือนกันสำหรับรถรุ่นนี้เนาะ ก็อยากให้รีวิวอะไรต่อไปก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะสำหรับรถคันนี้ตอนนี้ผมขับมาประมาณ กี่กิโลแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอกดดูแป๊บนึงนะ ตอนนี้รถคันนี้ก็ประมาณอุณหภูมิภายนอกเนี่ยมันจะบอกนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเปิดอุณหภูมิภายในไว้ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะรถคันนี้ผมก็วิ่งประมาณ ร้อยกว่าโลอยู่ยังถือว่ายังวิ่งน้อยนะเพราะว่าเดี๋ยวครบเดือนก็ จะไปเปลี่ยนเป็นป้ายขาวแล้วก็ น่าจะวิ่งเยอะขึ้นเพราะว่าตอนนี้ป้ายแดงครับเพราะว่าผมทำงานอยู่ช่วงกลางวันด้วย มันเลยไม่สามารถที่เราจะไปเที่ยวได้เนาะเพราะว่า ป้ายแดงเขากำหนดให้ใช้แค่ ช่วงกลางวันหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับเตรียมกลมเดี๋ยวไปเปลี่ยนป้ายเขาก็น่าจะ ไปเที่ยวมากขึ้นโอเคก่อนวันนี้สภาพอากาศนี้ถือว่า มืดครึ้มนะ ก็เดี๋ยวต้องไปล้างกระจกอะไรอีกก็เดี๋ยวฝนก็น่าจะตกครับสำหรับตอนนี้ก็ ที่ผมอยู่นี่ก็น่าเป็นพระรามสองนะครับแต่ผมไปออกรถที่พระรามหกก็ถือว่าได้โปรดีอ่ะราคารถคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทครับ ก็ถือว่า จับต้องได้ครับสำหรับพนักงานประจำครับโอเคเนาะก็คลิปนี้ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถหรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับการออกรถอะไรเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าผมก็มีทริคในการ หาที่ว่าเออการออกรถให้คุ้มค่าสำหรับเราที่สุดอยู่ผมก็ สอบถามไปหลายที่มากแล้วก็ผมพอใจที่ไหนผมก็เอาที่นั่นครับก็จะประมาณนี้เนาะ สอบถามเพิ่มเติมได้ใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวจะมาตอบเป็นคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวถ้าหัวข้อไหนน่าสนใจเดี๋ยวทำคลิปบอกให้ครับ ก็เห็นคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเราเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบายบาย